สวัสดีครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า วันสงครามยูเครน ด้วยสถานการณ์ของรัสเซียตึงเครียด ทั้งปัญหาภายในและก็ภายนอก โดยเฉพาะการโต้กลับของยูเครนที่มีความคืบหน้า รัสเซียต้องล่าถอยนะครับ อย่างที่เรารู้ เพราะว่ารบกันมาปีกว่าแล้ว อาวุธของรัสเซียก็เป็นอาวุธยุคโซเวียต แม้ว่ามีปริมาณมาก แต่ว่าในปัจจุบันก็หมดไปเยอะแล้ว และรัสเซียออกมาขู่ใช้อาวุธร้ายแรง หากว่ารัสเซียนี้พ่ายแพ้ ซึ่งสถานการณ์ตอนนี้นะครับ แรงเสียดทานไปอยู่กับยูเครน ก็มีความกังวลว่าถ้ารัสเซียถึงทางตัน อาจจะทำอะไรที่ฟุ้งซ่านได้ NATO มีการซ้อมรบทางอากาศครั้งใหญ่ เราจะเห็นเครื่องบินมากมายที่บินพร้อมกันแบบนั้น การจัดการการวางแผนนี้ต้องละเอียดจริงๆนะครับ ในหนึ่งก็เป็นการเตือนรัสเซีย ในหนึ่งก็เตรียมความพร้อม แอดมินเคยอธิบายไปว่าถ้ารัสเซียรบกับ NATO แทบไม่มีโอกาสมายิงปืนคก ลืมฉากการรบในสงครามยูเครนไปได้เลยนะครับ NATO จะใช้กำลังทางอากาศและเครื่องบินของ NATO ไม่มากลัวระบบป้องกันรุ่นเก่าเหมือนกับที่รัสเซียกลัวในยูเครน แม้ว่ากรุงมอสโกจะมีระบบป้องกันหนาแน่นที่สุดแห่งหนึ่งในโลก แต่ว่าระบบปราบปรามระบบป้องกัน หรือว่า ซี เอ็ด ของ NATO ก็ไม่ธรรมดานะครับ ซึ่งระบบแบบนี้รัสเซียไม่มี เลยใช้เครื่องบินในยูเครนนี้ไม่ได้ มอสโกจะถูกถล่มโดยเครื่องบินจำนวนมหาศาล ด้วยขีปนาวุธระเบิดก้อนเหมือนกับห่าฝน มันเกินกำลังของระบบป้องกันของรัสเซียนี่อยู่แล้ว และที่สำคัญนะครับ ระเบิดนิวเคลียร์ลูกเล็กของ NATO พร้อมร่อนจำนวนนี้หลายร้อยลูก รัสเซียทำได้แค่ส่งเครื่องบินนี้เข้าปะทะ แต่ว่าปริมาณเครื่องบินของ NATO เยอะกว่ามาก มอสโกนี้รอดยากนะครับ เราจึงเห็นรัสเซียเน้นไปที่เรือดำน้ำติดขีปนาวุธนิวเคลียร์ หวังซุ่มโจมตี NATO แต่ว่า NATO ก็มีวิธีตรวจจับ และ NATO ก็มีเรือดำน้ำไม่รอดสายตานะครับ ต่อให้รัสเซียเปิดก่อนก็ไม่ได้เปรียบ นี่คือฉากการรบที่ถ้าจำเป็นจริงๆหลีกเลี่ยงไม่ได้ มันจะเป็นแนวนี้นะครับ แต่ว่าแน่นอนว่าไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้น แม้แต่ตัวของรัสเซียเอง ยุทธศาสตร์ของรัสเซียยังไม่พร้อมบวกกับ NATO ตอร์ปิโดโพไซดอนก็ยังไม่เสร็จ ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศพิสัย สี่ร้อย กิโลเมตรก็ยังไม่มี แต่ว่าคุยเอาไว้ก่อนนะครับ ยิ่งขีปนาวุธไฮเปอร์ซอนิก ตอนนี้รัสเซียมีกี่ลูก เห็นแต่คินเซา ยิงไปก็โดนยูเครนนี่สกัดได้ ถ้ารัสเซียมีไฮเปอร์ซอนิกที่ดีกว่านี้ รัสเซียนำมาใช้ไปแล้วจะรออะไรล่ะครับ ยิงมาสักลูกสองลูกก็ยังดีให้รู้ว่ามี แต่ว่ารัสเซียใช้แต่ขีปนาวุธเก่าโจมตีชาวบ้าน ก็แสดงว่ารัสเซียเนี่ยไม่พร้อมปะทะ NATO แน่ๆในตอนนี้ แอดมินขอย้ำนะครับ นิวเคลียร์มันจะสร้างความเสียหายต่อเมื่อมันไปถึงเป้าหมาย ถ้าไปไม่ถึงก็ไม่มีความเสียหายนะครับ ถ้ารัสเซียเปิด รัสเซียจะโดนสวนเป็นพายุ ตั้งการ์ดอย่างไรก็เอาไม่อยู่ และรัสเซียไม่น่ารอดในความเป็นจริงนะครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า วันสงครามยูเครนเป็นอย่างไรบ้าง ตอนนี้ยูเครนกำลังสู้กับรัสเซียนี่อย่างหนัก ยูเครนสามารถยึดคืนหมู่บ้านได้เจ็ดแห่ง ครอบคลุมพื้นที่ เก้าสิบ ตารางกิโลเมตร ส่วนรัสเซียก็โจมตีแหล่งชุมชนก็เพื่อเป็นการตอบโต้ ทำให้ชาวบ้านนี้ได้รับบาดเจ็บ ซึ่งตอนนี้รัสเซียก็ฟาดงวงฟาดงา ไม่ได้รบแบบนักรบนี่เท่าไหร่ และการโจมตีชาวบ้านไม่มีผลในสนามรบ แต่รัสเซียก็ยังทำนะครับ การโต้กลับต้องใช้เวลาอีกนาน ตอนนี้นักบินยูเครนเนี่ยจะเริ่มฝึกบิน f-16 ในฤดูร้อนนี้ แล้วก็จะใช้เวลา หก เดือน เป็นการเปิดเผยของเนเธอร์แลนด์นะครับ เราจะเห็นว่ายิ่งยืดเยื้อรัสเซียก็ยิ่งลำบาก ไม่เหมือนปากที่พูดไว้ และเรื่องที่ว่ารัสเซียตั้งใจให้สงครามยืดเยื้อ มันไม่จริงนะครับ รัสเซียจบไม่ได้ต่างหากรู้ไว้ ยูเครนรายงานตัวเลขวันที่ สิบสาม มิถุนายนนี้ออกมานะครับ ทหารของรัสเซียนี่เสียไปประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยห้าสิบ นาย เพิ่มขึ้น สี่ร้อยเจ็ดสิบ นายนะครับ รถถัง สามพันเก้าร้อยสามสิบห้า เพิ่มขึ้น สี่ ยานเกราะ เจ็ดพันหกร้อยสี่สิบสอง เพิ่มขึ้น หก ปืนใหญ่ สามพันเจ็ดร้อยหกสิบหก เพิ่มขึ้น ยี่สิบ จรวด หกร้อยหนึ่ง เท่าเดิม ระบบป้องกัน สามร้อยหกสิบสาม เท่าเดิม เครื่องบิน สามร้อยสิบสี่ เท่าเดิม เฮลิคอปเตอร์ สามร้อย อันนี้เพิ่มขึ้น หนึ่ง ลำนะครับ โดรน สามพันสามร้อยเก้า เพิ่มขึ้น สอง ขีปนาวุธ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม เท่าเดิม เรือรบ สิบแปด เท่าเดิม พาหนะ หกพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม เพิ่มขึ้น สอง แล้วก็อุปกรณ์พิเศษ ห้าร้อยสิบเอ็ด เพิ่มขึ้น หนึ่ง นะครับ ต้องติดตามต่อไป เมื่อวานยูเครนนี้ยึดได้ สาม หมู่บ้าน วันนี้ได้ เจ็ด หมู่บ้าน ต่อไปนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ